หาหัวหาหัวหัวใส่ใส่ใส่วสวัสดีครับผมฟิงครับสวัสดีครับผมปอนครับครับผมแล้วก็กลับมาพบกับพวกเราอีกครั้งนะครับผมในรายการ The p i n g เมียสเจดีด้วยนะครับผมวันนี้ก็มากับคอนเทนต์ใหม่ใช่ไหมครับพี่ปอนครับผมใหม่แก่กองพุ่งคิดสดๆเมื่อกี้นะครับชื่อคอนเทนต์ว่าหาหัวใส่เหาครับผมเอ๊ะทำไมถึงต้องตั้งชื่อว่าหาหัวใส่เหานะครับก็คือเหมือนทำนองว่าเราก็จะหาคอนเทนต์ไงโดยที่แบบเอาหัวของเราไปหาเหาคือไปหาเรื่องที่จะเอามาทําเป็นคอนเทนต์ไงโดยที่ว่าเราก็จะรีวิวเรื่องอะไรก็ได้ที่เราพบเจอมา ในแต่ละอาทิตย์เลยอย่างเงี้ยเลยอยากเอามานาเสนออะไรเงี้ยไม่ใช่ว่าแบบคอนเทนต์แนวแกวนเท้าหาเสี้ยนนะครับผมหาเรื่องใซ่ตัวก็ประมาณนั้นแหละเรียกว่าบอกเหมือนทำนองว่าสรรหารีวิวอ่ะสรรหาคอนเทนต์ใช่ไหมก็คือว่าเรียกว่านี่เป็นคอนเทนต์ที่ไปหาคอนเทนต์ใหม่ทีถูกไหมครับอ่าใช่แต่คือคอนเทนต์เราหลักๆก็น่าจะเป็นการรีวิว อะไรก็ตามที่ไม่น่าจะมีคนรีวิวเท่าไรหร่ด้วยเปล่าอ่าใช่ถูกต้องผมว่านะหรือว่าอาจจะเป็น <Okay. S 2> ในรูปแบบใหม่แล้วก็เขาเรียกไรกรอบรีวิวแบบไลกรอบไยขออเขียนโอ้โห <laughs> สุดยอดจริงๆแล้วเราโจหัวเวอร์ไปเปล่าวันนี้ถ้ารายการมันออกมาแปลกนี่คือเหงาเหมือนกันนะอืมไม่หรอกมั้งอ่าก็เดี๋ยวให้ให้ผู้ฟังตัดสินใจเอาแล้วกันนะใช่ <laughs> โอเคครับทั้งั้นสัปดาห์แรกนี้เราเรีวิวอะไรกันดีครับพี่อ่าคือนเนื่อจากว่าช่วงนี้มันเป็นยุคอยฮิตของการเป็นคอนเทนต์ครีเอเตอร์ใช่ไหมฟิงใช่ครับอ่าแล้วเราไปรายการรีวิวเพราะงั้นอ่ะเราก็จะรีวิวคอนเทนต์ครีเอเตอร์อีกทีนึงนงะเอาคอนเทนต์ครีเอเตอร์มาเป็นคอนเทนต์ของเราอีกทีนึงเชีย่ยนี่มันเหมือนแบบว่ากาฝากไปเกาะเขากินหรือเปล่าเนี่ยอา้าแน่นอนแต่คือแบบเห็นเดี๋ยวนี้คือ ในเมื่อในยุคนี้มันมีคอนเทนต์แชร์เตอร์ใช่ไหมคนก็จะทำคอนเทนต์ซ้อนเยอะแยะไม่ว่าจะแบบพวกก๊อปมาลงหรือว่ารีแอคชั่นนี้ถูกไหมถูกครับเออหรือว่าแบบสรุปดราม่าอะไรอย่างนี้ใช่ไหมอือหือเออแต่ว่าเราเราเน้นส่งเสริมมาดิเราเราไม่ไปหาเรื่องเขาอ่ะดิเออเรียกว่าไปรีวิวเขาอีกทีหนึ่งดีกว่าอ่าใช่อาจจะไม่ไม่ได้แบบรีแอคว่าโอ้โมันต้องอย่างว่นี้แต่หมายถึงว่าเราอธิบายภาพรวมของสิ่งที่เราเจอแล้วในมุมมองของเราเนี่ยโอเคครับผม ได้เลยครับถ้างั้นเปิดประเดิมด้วยผมก่อนเลยแล้วกันได้ได้ได้วันนี้คอนเทนต์ครีเอเตอร์ที่ผมจะมานำเสนอแล้วก็มารีวิวให้ทุกคนฟังก็คือลุงไนท์จะจจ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 สปอตเต็ดครับผมอ้าวตอนนี้คือกำลังดังเลยนะผมว่าผมว่าเขาดังมาพักใหญ่แล้วแหละแล้วเขาก็ยังดังอยู่สม่ำเสมอเลยด้วยซ้ำอ่า อ่าครับผมอันดับแรกเลยคือผมต้องเล่าประวัติให้เขาให้ให้ฟังให้ทุกคนฟังคร่าวๆก่อนละกันนะครับผมอ่าได้ได้เท่าที่ผมจําได้ก็คือว่าเขาเรียนสถาปัตย์มาครับผมแต่ว่าคือเหมือนกับว่าเอ,อเรียนมาแล้วตอนนั้นยังเรียนไม่จบ <c oughs> ก็คือรู้สึกว่าซิ้วไปถึง6กถึงเปีเลยด้วยซ้ำผมจําไม่ค่อยได้ได้เท่าไหร่แต่เป็นว่าเขา <c oughs> เขาเขาค่อนข้างจ อยู่มานานเหมือนกันในมองเขาในระหว่างนั้นเองเขาก็เลยแบบว่ามีเพื่อนทักมาชักชวนมาทำสตรีมมาทำเป็นสตรีมเมอร์เริ่มแรกเขาไปสตรีมใน Twitch ก่อน,นครับผม <c oughs> ก็ <c oughs> เรียกว่าตอนแรกๆก,ก็อาจจะไม่ได้มีคนเข้ามาดูเขาเยอะมากเท่าไหร่ <c oughs> ก็แบบก็ทัวๆไปสำหรับผู้เริ่มต้นแต่สิ่งที่ทำให้เขาดังมาได้ถึงทุกวันนี้แล้วก็เป็นเอกลักษณ์เด่นของตัวเขาเลยก็คือรูปแบบแล้วก็วิธีการในการเล่าเรื่องของเขานั่นเองครับผม คือ uh huh. เขาคือเขาเป็นคนที่มีเรื่องเล่าหลายๆเรื่องเอามาเล่าให้ผู้ฟังฟังโดยใช้ชื่อหัวข้อคอนเทนต์ของเขาว่าเอ,อนิทานก่อนนอนกับลุงไนท์ครับผมอ่าอ, uh, อ,อันนี้คือ,คอ,คอใช่ใช่คือเหมือนแบบมันเป็นคอนเทนต์ที่เหมือนเป็นแบบเป็นเอสอ่ะของรายการเขาเลยป่ะถูกไหมเหมือนแบบที่ผมคิดว่าน่าจะดังแล้วคนติดคนติดอะ่ะเหมือนเาเข้ามาช่องเขาเจอป้าแล้วจะชอบจากคอนเทนต์นี้อ่ะถูกไหมก็คือถูกชื่อชื่อ,ช,อชื่อรายการาาเร่อนิทานใช่ไหมใช่ครับผม นิทานก่อนนอนกับลุงไนนั่นแหละครับเรา่นิทานของไน uh huh. ออนั่นแหละแล้วคือเรียกว่าเป็นคอนเทนต์ที่ทุกคนต่างชอบแล้วก็ต่างเข้าเข้ามาฟังกันอย่างล้นหลามและนั่นก็เป็นอีกจุดเริ่มต้นหนึ่งที่ว่าเขาเนี่ยได้ไปเจอกับพี่ชายของเขาอีกคนหนึ่งในวงการสตรีมเมอร์ด้วยกันเองที่ที่แบบว่ามีความถนัดในการเล่าเรื่องด้วยกันก็คือพี่บวงครับผมบวง uh huh. เล่นเกมอันนี้คือช่องชาแนลเขาที่เขาสตรีมในเอ,อ่อเฟซบุ๊กครับผม S <S <S ครับซึ่งก็คือว่าทำให้สองคนนี้เขาเข้ามาทำเป็น69กซ์ตี้ไนท์ครับผมอ่าเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวต้องเท้าความด้วยว่าซิกซ์ตี้ไนนี่มันน่าสนใจยังไงครับพี่ <S 1> <S 1> คือเรียกว่า69กซ์ตี้ไนท์เป็น Podcast ที่แบบมาทุกวันศุกร์ครับผมแล้วก็จะเป็นคอนเทนต์ที่ค่อนข้างจะใหม่สดแล้วก็คือเหมือนกับว่าทุกคนเข้าไปฟังสดได้นะตอนนั้นเลยไม่ใช่ว่าเป็นพอดแคสต์ที่อัดเสียงมาไว้แล้วก็ค่อยมาปล่อยให้คนฟังทีหลังครับ อ่าคือเหมือนเขาเป็นพอร์ตแคสแบบไลฟ์อะแล้วคือจะปล่อยให้ช่องแชทมาพิมพ์ตอบเขาได้อะไรเงี้ยเขาจะมีช่วงคุยกับแชทด้วยเป็นพักๆอะไรนี้ถูกไหมนอกจากคอนเทนต์ที่เขาจะพูดอะใช่ครับอืมน่ครักก็เรียกว่าเรียกว่าจุดเด่นของลุงไนท์เลยก็คือว่าเป็นเรื่องของการเล่าเรื่องหลังๆมาเนี่ยเขาก็อาจจะไม่ได้มีการเล่าเรื่องมากเท่าไหร่แต่ว่าความความจริงก็มีนะแต่ว่าอาจจะหนักไปทางด้านการมุงตราเมืองอะไรอย่างนี้มากสักหน่อยนึงอ่าแต่นี้ก็ต้องบอกเท่าความก่อนอย่างเช่น ทุกคนสามารถไปติดตามเขาได้นะอย่างเช่นตอนนี้ก็คือจะเป็นช่อง YouTube กับช่อง Facebook ใช่ไหมใช่ครับผมอ่าชื่อช่อง d s s, s, s p o t t e d ครับอ่าแบบ e d spotted อย่างเงี้ยใช่ไหมถูกต้องครับผมอ่าคือเขาเป็นคอนเทนต์คอนเทนต์ใส่เกมนะถ้าถ้าผมดูลงๆนะเหมือนว่าวัดจากคลิปคลิปในช่องเขาอะใช่ไหมเหมือนเป็นคอนเทนต์ใส่เกมเลยแต่ว่าดังจากเล่าเรื่องนะใช่ครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่ว่าทําให้แบบว่าเขาค่อนข้างจะดังมาได้ อีกระดับหนึ่งด้วยนอกจากเรื่องการเล่าเรื่องก็คือว่าจะเป็นเพื่อนๆในแก๊งเขาที่มีความสนุกสนานในการสร้างคอนเทนต์ได้อย่างดีเยี่ยมเลยอ่าค uh ือ huh. อยู่ร่วมกันไนดะ้วมาดูเฮฮานะใช่ครับเฮฮามากๆอันนี้ผมขอ recommend ให้ทุกคนเข้าไปดูได้เออึ่งถ้าถ้าอยากสมมติว่าจะไปายาไปายาคุณผู้ฟังเนี่ยแบบเป็นมีคลิปไหนจะแนะนำไหมจะแบกว่าแบบดใใูให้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 คนแนะนําให้ดูคลิปหนึ่งอะแล้วแบบจะได้รู้เลยว่าชอบไม่ชอบอะจะเป็นคลิปไหน เอ่อคลิปไหนถ้างั้นต้องเข้าไปใน y o u t u ู e นะครับสักครู่นะเอาแบบที่ชอบที่ชอบอ่าถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าที่ชอบเลยนะครับก็เข้าไปใน y o u t u ู e เขากดไปที่เพลย์ลิสต์นะครับผมหลังจากนั้นคุณก็จะไปเดิเอ่อเจอหัวข้อที่บอกว่านิทานก่อนนอนกับลุงไหนครับผมอ,อ,อ,อพี่อพชอบชอบอะไรพิ่ชอบอะไรหยิบอันหนึงหยิบอันหนึ่งคือถ้าเกิดว่าเรื่องที่ผมชอบที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าผมฟังบ่อยบ่อยที่สุดเลยนะ จะเป็นคอเอ่อจะเป็นเรื่องเพื่อนขายตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับผมว่าแล้วคืออันนี้แบบแน่นอนเลยนะครบผมรู้สึกว่าตรงไหนเนี่ยที่ดังเนี่ยมีจากคลิปะใช่ไหมก็คือมีสองคลิปที่ผมคิดว่าดังที่สุดนะก็คือมีไอ้สร้างสะพานสถาปัตเหตุผลที่ผมเรียนไม่จบสถาปัตใช่ไหมครับที่เป็นเกมสร้างสะพานอ่ะไอฟิลคใค่ดูแมทนี่เคยดูร่บเคยดูเออแล้วก็อีกอันหนึ่งที่บอกแน่นๆเลยก็คือเพื่อนขายตรงแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ใช่ไหม ใช่เป็นีิทานเอาเป็นว่าเปิดหัวเท่านี้ได้แล้วเดี๋ยวให้ผู้ฟังไปตามต่อเองแล้วใช่เพราะว่าเพราะว่าในลิสต์เนี่ยเขามีถึงสามสิบห้าคลิปเลยด้วยกันเรียกว่าเยอะมากๆแล้วก็แต่ละอันก็คือแบบว่ามีความสนุกสนานเฮฮาในแต่ละคลิปที่เขาเล่าได้อย่างดีเยี่ยมเลยอันนี้ Recommend จริงๆอ่าฮะแล้อย่างอย่างคลิปเนี้ยเคลื่อนขตรงกว่าร้เปร์เซ็นเนี่ยคือสามสามจุดหนึ่งล้านวิวของผมไม่ธรรมดา รีดละคือผมว่าฟังได้คนเพลินเอาอย่งนี้ได้ว่าใช่แล้วคือคือความผมจะพูดขอขอใช้คำหยาบนิดนึงว่าความกวนมากๆของของลุงไนก็คือว่าบางคลิปอะ่ะเขาต้องการจะโฆษณาครับผมเหมือนเขาโดนจ้างมาคือคือจ้างให้ให้โฆษณาสินค้าอย่างหนึ่งแล้วเขาก็ต้องหาเขาก็เลยหาเรื่องมาเล่าและคือเขาเล่าไปอะ่ะเกือบสองชั่วโมงครับ เพื่อมาโฆษณาตอนสุดท้ายอะแล้ทุกคนก็ต้องนั่งฟังอะผมก็นั่งฟังไปดิสองชั่วโมงสุดท้ายเอ้าโฆษณากันอย่างนี้เหรอโอ้ช็อกช็อกช็อกจริงๆช็อกทั้งคนฟังช็อคทั้งลูกค้าโฆษณาเลยอายะเรียกว่าแบบบางเรื่องเขาเป็นแบบสองชั่วโมงบางเรื่องเป็นชั่วโมงกว่าแบบโอ้โหเพื่อเพื่อเพื่อโฆษณาตัวเดียวสินค้าตอนสุดท้ายแบบอ้า โอเคแล้วเดี like. like like ๋ยวบล็อกกลับมาซีกแนนพอดแคสต์ก็แหละคือเหมือนไอ้นี่ที่ที่พูดถึงซีกแนนพอดแคสต์นะถึงจะเป็นคอนเทนต์ที่คนฟังน้อยคนฟังน้อยนะเทียบกับตัวคอนเทนต์เขาเองอะแต่ผมว่ามันมีส่วนสำคัญด้วยนะเพราะว่ามันเป็นเหมือนเป็นกึ่งๆึ่งเรฟเฟรนซ์ไหมเดี๋ยวว่ากึ่งแรงบันดาลใจของคอนเทนต์ของไอตัวพอดแคสต์ของเราได้ไหมถูกปะใช่ครับผมเรียกว่าซิกซิกแนนพอดแคสต์นี่คือเรียกว่าเป็นหนึ่งในแรงบันดาลใจของเราเลยว่าแบบ คือสองคนเขาหาข้อมูลมา,ขมลมาเขามานั่งเล่าประสบการณ์เล่าเรื่องแล้วก็เสนอแง่คิดเป็น criticize ในเรียกว่าเป็นเอ่อเป็นการเสนอความคิดเห็นการวิเคราะห์ในมุมมองของเขาสองคนเนี่ยคือเรียกว่ามันมันมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมกับพี่ปอนมากๆเลยที่ว่าอยากจะลองเริ่มมาวิเคราะห์มาเอ่อแสดงแง่คิดแล้วก็เพื่อที่ว่าจะได้นําเสนอให้เห็นถึงว่าการคิดแบบ critical thinking อะ่ะมันควรจะเป็นยังไง ก็<ม>คือแบบจะลองแบบมองมุม,อ,มอ,อื่นบ้างหรือว่าลองหาข้อมูลที่ไม่ไม่มีแบบเราไม่รู้บ้างอะไรอย่างเงี้ยเช่นแบบที่แบบมันเป็นไอเดียอย่างนึงที่เราเอามาใช้นะก็คือเช่นว่าเขาสองคนเนี่ยคืออย่างคุณไนท์เนี่ยก็คือเรียนจบอ่าสถาปัตย์ไม่รู้จบหรือเปล่านะแต่แส่วนคุณบวงเนี่ยก็คือจบวิสวาั้งถ้าจะไม่ผิดน,นะใช่ไหมครับเแต่ว่าเ,เ,เรื่อง <ผม S 2> ที่เขาไม่ั้งใจตรงนั้นเหมือนกันเออแล้วเรื่องที่คอนเทนต์เขาทําก็อย่างเช่นแบบอ่าเสพติดการสาวแหน่ไซเบอร์บูลลี่อะอย่างเงี้ยใช่ไหม คืว <inate> ่าภโลก <ละ S 2> ร้อนโลกแตกไลฟ์โค้ดอ่าเรื่องการลงทุนก็มีความฝันสปอยหนังก็มีทฤษฎีสงคราิสอะไรเงี้ยอุรก้การเรื่องกล้วยเงี้ยเออซึ่งแบบมันก็เหมือนคล้ายๆกันๆของเราคือจะไม่ตั้งกรอบให้ตัวเองอะไรเงี้ยใช่ครับผม <larva> e แต่เพียงแค่ว่าเ,าเราเราแบบเรามีคําถามกันเรื่องเรื่องหนึ่งแล้วเราจะไปหาคําตอบกันมันได้ยังไงดีวะนั <ráp ITE S 2> ่นคือประเด็นของเราได้แล้วก็คือแบบเป็นแรงได้แรงของเราอะไรเงี้ยใช่ครับ แล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งของลุงไนที่ผมคิดว่าน่าสนใจและก็น่าติดตามก็คือว่ามีช่วงหลังๆมาเนี้ยมีเกมหลายๆเกมที่ว่าลุงไนเขาแบบว่าเล่นเป็นเชิงแนวเนื้อเรื่องครับผมความจริงคือลุงไนก็เป็นอีกคนหนึ่งนะครับผมที่ชอบเล่นเกมแนวเนื้อเรื่องและเกมแนวหนึ่งที่เขาเล่นได้ดีแล้วเขาเล่นจนแบบว่าเออก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่ว่ามีการสร้างเป็นมีมขึ้นมาอยู่ใน facebook ใน,ในกลุ่มคนที่ว่าได้ติดตามลุงไนก็คือว่าลุงไนเขาเล่นเกมผีครับ เออโฮมสวีทโฮมซึ่งเป็นเกมของคนไทย <laughs> ซึ่งเป็นการเล่นเกมผีที่แบบเออไม่กลัวผีอย่างที่สุด <laughs> เอออ,นนอันนี้ผมเห็นด้วยนะว่าแบบไอสิ่งหนี้งคือคือเขาเล่นเขาจุดเอกลักษณ์เลยนะคือปรตีผมเป็นคนไม่ค่อยดูเกมผีนะคือผมกลัวนะ <laughs> แต่ผมดูดลุงไนแล้วมันไม่กลัวดิใช่ <laughs> <laughs> ครับผม อยู่ดีๆลุงไนก็แบบว่าสามารถที่ว่าจะสร้างบรรยากาศสร้างองค์ประกอบให้ตัวเองสามารถคุยเล่นกับผีได้เฉยเลยผมแบบเขาจะทำมาให้น่ากลัวน่ากลัวคนอื่นเล่นเอพ h เอกฮาร์ดนั่งเล่นนี่คือกรีแตกแต่ลุงไนแบบทำไมทำไมอ่ะมาดิอีเพลวฉันจะตีแกอีเพลวใชใช่ๆ คือวเหมือนว่าเขาเขาเป็นสาสสไตล์ที่แบบเหมือนแบบกึ่งๆรล้อเรียนนิดนึงอะไระจะล้อเรียนเกมหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมใช่เขาเนี่ยหลายเรื่องเขาก็แบบว่าเอาเรื่องที่เขาพบเจอมาเอาเรื่องอะไรแปลกๆที่เขาได้เจอมาก่อนอนนันนี้ต้องต้องเรียกว่าคือเป็นช่วงที่ยังไม่มีโควิดมากกว่าเนาะเพราะว่าช่วงออพอมาเป็นช่วงโควิดเสร็จปุ๊บเขาอาจจะแบบไม่ได้ไปเจอไม่ได้ไปเห็นอะไรมากเท่าไหร่ใช่เหมือนแบบที่อันนี้พออันนี้ผ่านแบบจุด จุดแรกก็น่าที่เป็นคอนเทนต์นะที่บอกคนน่าจะรู้จักกันไอผมว่าจุดเด่นที่สองไอเรื่องที่สองที่คนรู้จักลงไนนนะคือเรื่องซูเปอร์วาเลนไทน์อ่ะอืมใช่ไหมโบนิแวน,น,นใช่ไห<ผ>ม,<ช>มเออเพราะว่าจริงๆแล้วไอตัวที่แบบมันบูมได้ไอที่ซูเปอร์วาเลนไทน์ที่กลับมาบูมในช่วงช่วงแบบปีที่แล้วอะไรเงี้ยก็มาจากคอนเทนต์จากลุงไนท์อะไรลุงไนน์เอามาป้ายยาคนในช่องกันแหละแล้วมันก็ลามต่อไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยในทวิตเตอร์อะไรในสตรีมอะไรเงี้ย พูดถึงเรื่องป้ายยาอะผมบอกเลยว่าหลายเรื่องมากเลยนะอาจารย์แดงก็เป็นอีกคนนึกที่ลุงแดงมาป้ายยานะเอาจริงๆอะอาจารย์ม็กซ์ขึ้นหมือนแบบกลายเป็นว่าเขาสามารถสร้างคอนเทนต์อะที่คอนเทนต์มันดังกว่าตัวเขาได้อ่ะใช่อคือคอนเทนต์มันอาจจะแบบมีคนรู้จักเป็นกลุ่มวงแคบอะแต่คือพี่แกก็ไปดู แล้วก็เอามาทําให้แมสได้ใช่ไหมเออแล้วก็เอามาทําให้แมสได้คือคนติดตามคนที่ว่าเข้ามาดูช่องแกนในแต่ละวันที่ว่าปกติเลยนะไม่ต่ํากว่าพันคนเลยนะผมซึ่งถือว่าเยอะมากๆเลยนะสําหรับสตรตีมเมอร์คนหนึ่งใช่ใช่อือแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือแบบว่าเขาก็ชอบอแบบมีคอนเทนต์กับแกงคอยเย็นของเขาอาซึ่งประกอบไปด้วยช่องเอ่อว่านซาราซิตมีพี่กิฟต ดกทากะโดโตมีพี่บวงบวงเล่นเกมมีพี่ไฟมี่ข่าสาใช่ครับผมมีคะาสาแล้วก็มีตัวลุงไนเอง g ีสปอ t e ตนั่นเองแล้วก็ความจริงมีคนหนึ่งคือแทนนี่ครับผมอ่าแทนนี่ครับผมอเรียกว่าเรียกว่าแกงนี้คือแบบว่ามาเล่นกันทีไรคือเออถอดสมองถอดสมองแล้วก็นั่งดูไปอ่าอันนี้ผมผมมาเซอร์เจอแล้วผมนึกได้อย่างนึงคือคอนเทนต์ที่ ที่คุณคุณคุณไนท์ทำให้แมสนะอีกอันหนึ่งก็คือใจเกเลใช่ไหมโอ้โหใช่เลย <laughs> คือแบบไม่ดังจนหาที่มาไม่ได้อะบอกอะไรวะเนี่ยคือไม่ไม่รู้ว่าพี่แกไปเอามาจากไหนแต่คือพี่แกเอามานั่งเล่นกันเองแบบประมาณว่าด้วยความที่ว่าพี่บวงอะ่ะเขาเป็นคนที่ชอบแบบว่าเอ,อ่อบางทีเล่นอะไรกันที่มันแข่งขันอะ่ะเขาก็ชอบจะหาอะไรมาท้าทาย อย่างมีอยู่ครั้งหนึ่งเขานั่งเล่นอูโนกันนะครับแล้วก็บอกว่าคนที่แพ้สองคนสุดท้ายต้องไปเ,เป่าเยิงฉุบกันเพื่อหาคนแพ้ที่แท้จริงแล้วก็ค่อยเอาค่อยค่อยไปดูว่าใครจะโดนเอ,อถอนขนหน้าแข้งแบบแว็กขนหน้าแข้ง <laughs> แบบว่าเอา,เอาเรื่องจริงความจริงคือมันมีการท้าทายมาก่อนหน้านี้ครับผม อ่าใช่เด,เดี๋ยวไปติดตามในช่องกันเดาดูใช่ซึ่งซึ่งก็คือไอ้ส่วนใจเกเรเนี่ยก็คือว่าเขาท้ากันว่าเออรูปตัวอ๋อ <laughs> ใครแพ้รูปตัวแล้วก่อน <laughs> ก่อนหน้าที่ว่าจะไปเล่นเออผมผมผมต้องบอกทุกคนก่อนนั้นนี้นะครับว่าคือคอนเทนต์หลักเขาเป็นเกมใช่และเกมหลักที่เขาเริ่มต้นมาแล้วเขาสตรีมจนได้ดิบได้ดีถึงทุกวันเนี่ยก็คือเกมที่เรียกว,ว่า defense of the ancient สหรือ Dota 2นัน่นเองครับผม อซึ่งก็คือไอใจเกเรเนี่ยมันเป็นการที่ว่าเป็นแบทเทิลเป็นการสู้กันหนึ่งหนึ่งระหว่างคนสองคนคือคือเหมือนว่าสามารถสร้างแมปให้สร้างแบบสู้กันหนึ่งหนึ่งได้เนาะเออแล้วใครแพ้ก็จะโดนรูปตัวก่อนหน้านั้นซึ่งซึ่งก็คือก่อนหน้าจะเริ่มเกมก็จะต้องเออมานั่งฟังเพลงเอ่ออะไรอ่ะใจเกเรนั่นแหละสักอย่าง เลเวอรคอนเทนต์นั้นก็เป็นอีกคอนเทนต์หนึ่งที่ผมดูหลายรอบเหมือนกันอ๋อ่อบ <c oughs> ครับซึ่งหลังจ,จากนั้นก็จะดังมาเลยนะแบบทุกอย่างก็จะเป็นเกรเรไปหมดเลยนะแบบเล่นเกมอันนี้ก็อ่ามาแล้วใส่เกเรโปรตีนอย่างเช่นกมบโปรตีนฟอร์มรัสเซอรเนี่ยโอ้ใจโคตรใจเกเรเลยเป็นต่างการวิ่งใส่ผมจำได้นี่โคตรหลุดเลยเพราะว่า ซึ่งสอง,สองเกมล่าสุดที่เป็นเกมแนวเนื้อเรื่องและผมติดตามลงไนท์มาดูก็คือว่าจะเป็นสองเกมที่มาจากค่ายเดียวกันชื่อเกมแรกว่าเอา y Out เอกับเกมที่สองที่ชื่อว่า It Takes Two ครับผมเกมนี้สองเกมนี้เป็นเกมที่ลงไนเล่นกับพี่แบงค์ไซเบอร์แคชเชอร์ซึ่งพี่แบงค์ไซเบอร์แคชเชอร์กับลุงไนค่อนข้างจะสนิทกันอยู่พอสมควรทำให้เอ่อทั้งเกมเต็มไปด้วยใจกิเลส <laughs> <laughs> จริงๆครับผม อันนี้เด <lining S 1> <accountable. S 3> ี๋ยวผู้ฟังอาจจะนึกไม่ออกว่าใจเกเรคืออะไรฟิงสามารถอธิบายได้ไหมเอ่อใจเกเรคืออะไรคือประมาณว่าเหมือนเป็นคลิปของเอ่อรู้สึกว่ามาจากทางญี่ปุ่นมั้งครับที่เป็นแบบเหมือนนักกล้ามเล่นกล้ามใหญ่ๆบึกๆแล้วก็เออคล้คายๆกับว่าเป็นเก์ครับเออ,อนั่น,นแหละครับอนันอัอนันคือแบบเป็นพวกคลิปแนวนั้นใจเกเรถ้าทุกเสิร์ชไปก็น่าจะเห็นก็คือเหมือนเป็นหนัง หนังเกย์ผู้ใหญ่อะไรไถูกไหมเฮ้ยมต้องเรียกว่าหน,หนังผู้ใหญ่ที่แบบเป็นแนวเกย์อย่างเงี้ยใช่ไหมใช่คือ<ต>จะจะเรียกว่าแนวเกย์มันก็โอเคไม่ไม่รู้ว่าพูดว่าเกย์ไปมันจะเสียหายอะไรหรือเปล่าขอโทษด้วยนะครับผมแต่ว่าอเอราขอเรียกว่าคือมันอยู่ในโหมด LGBTQ อะ่ะแต่พียงคิดว่าเป็นโหมดของชายกับชายครับแต่คือคือั่นันทํานั่นแหน,น่าเขาะ่าแะ่าแหละันละนันมาจากค่าว่า ไอ้มันมาจากเพลงของนายทูมิจูเนี่งคือแบบห้ามห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอทำไงใจมันไม่ฟังไงคือมันทำนองว่าไอตัวภาพลักษณ์อ่ะที่มันโผลมาโผลมาจากไอหนังหนังผู้ใหญ่ชุดเนี้คือทำนองว่าอย่างเช่นเพลที่คนเห็นแบบนักกล้ามที่แบบเป็นพี่ผู้ชายที่แบบเป็นฟันเขี้ยวอ่ะฟันหลามอ่ะใช่ไหมพี่หลามเนี่ยคือแบบทำนองว่าโหขนาดกูเป็นผู้ชายกูเห็นแล้วยังใจเกเรเลยอ่ะเออมันทำทำนองเนี้ยผมไม่รู้จะพูดไม่รู้จะสื่ออะไรมันงคือแบบ ใครเห็นก็ต้องรู้สึกแบบบันไหวอะไรเงี้ยเกียดความบันไหวที่ก่อเกิดในใจฉันอะไรเงี้ยถูกไหมถูกครับถูกเออแค่นี้คือที่มาของเขาไม่ใจเกเรคือแบบห้ามห้ามตัวเองไม่ไหวว่ะใจมันบันไหวอะไรเงี้ยใช่เออทำนองนั่นแหละก็เลยกลายเป็นว่าแบบว่าเรียกว่าเป็นหลากหลายคอนเทนต์ในช่องลุงไหนซึ่งผมรู้สึกว่าคือมันมีทั้งในแง่มุมของสิบแปดบวกด้วยแล้วก็อาจจะแบบว่าคนทั่วไปฟังก็ได้แต่คือ โดยรวมคือมันมันค่อนข้างจะเป็นเรื่องสามาัญเรื่องทั่วไปแล้วก็เอามาทําให้มันมีความตลกมีความแมสขึ้นได้นั่นคือลุงไนเลยโดยแท้จริงอ่าใช่ก็คืออันนี้คือผมบอกเลยว่าถ้าใครแบบทํางานเครียดๆเดี๋ยวช่วงนี้แบบโควิดทําให้แบบว่าจิตตกอะไรเงี้ยผมว่าถ้าแบบอยากจะหลุดออกจากโลกภายนอกสักครึ่งชั่วโมงเนี้ยผมว่าคลิปของลุงไนเนี้ยสักคลิปนึงก็ได้อยู่นะใช่ครับเออแล้วก็ส่วนที่ผมชอบลุงไนเนี่ยส่วนที่สามเนี้ยผมบอกเลยคือ หมือนลุงนายเขาเป็นเป็นเหมือนแบบอะไรเขาเรียกตัวเองว่าเขาเป็นวีบะคือเหมือนแบบเป็นพวกบ้าการ์ตูนอะไรอย่างเงี้ยปะ่ะมันแบบเป็นเนิร์ดอะแต่ว่าเขาสามารถถ่ายทอดความวีบความเนิร์ดของเขาอะในฐานะที่แบบเป็นคนติดการ์ตูนหรือว่าชอบเสพนู่นนี่อะไรยเงี้ยมาสแสดงออกให,ให้ให้แบบว่ามันดูไม่เคอเขินอะคือภาพภาพจําของคนที่แบบเป็นเนิร์ดแบบดูการ์ตูนหรืออะไรอย่างเงี้ยแบบในสังคมผมคิดว่าหลายๆส่วน,นหลายคนอาจจะยังมองว่าดูแบบมันดูดูไม่ดีหรืออะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมใช่เออแบบดูแบบ อันี่ดูติ่มๆเลยอะไรย่างเงี้ยมันดูดูแบบคนดูไม่มั่นใจในตัวเองเลยอะไรเงี้ยแต่คือลุงนายเขาก็สามารถแบบหาจุดยืนในแบบของเขาได้อะไรเงี้ยทั้งที่เขาบ้าเขาบ้ากรา์ตูนเขาก็ทําได้อะไรยเงี้ยเขาชอบเสพคอนเทนต์นู่นนี่ชอบอย่างเขาเขาเป็นเขาเป็นกิ๊กสตา,าร์วอร์เงี้ยเออเขาก็เอาเรื่องแบบเนี้ยมาแสดงออกได้โดยที่เขาไม่เคยเขิเะนอ่ะครับผมเรียกว่า<ม>เรียกว่าเหมือนเป็นการแบบว่าแสดงออกรูปแบบหนึ่งที่ทําให้คนที่เป็นเนิร์ดคนที่เป็นกิ๊กแบบเดียวกันเนี้ยเขาได้รู้สึกว่าแบบ เออมันก็มีคนแบบเดียวกับเรานะอ่าแล้วก็การแสดงออกไปมันก็ไม่ได้ทําให้อะไรยแย่ลงไปใช่คือการที่เราแสดงสิ่งที่เราชอบออกไปอ่ะไม่ใช่เรื่องที่ผิดะอะไรเงี้ยอถ้าเราแสดงออกอย่างถูกวิธีอะไรเงี้ยคือแบบอย่างอ,าอ,อย่างคนไไนคือเขาพูดชัดเจนอะไรอย่างเช่นแบบอกีกคอนเทนต์หนึ่งที่เขาทามาแล้วทําให้แบบเป็นโคตรโคตรตะกี้กันนะคืออย่างเช่นแบบเรื่องโจโจ,โจโนน้ยใช่ไหมใช่ครับเ <laughs> ยอี่เยอรี่เออ <laughs> คือือนเขาจะแบบเหมือนโลเปเป็นพระเอกโจโจ้ตลอดเวลาอะไรเยีายแบบ พูดสไตลงสแตนเดอะเวอร์ the world, อะไรเงี้ยตลอดเวลายอะไรเงี้ยแต่เออมันก็ดูดูทำเขาทําให้ดูตลกได้เงี้ยมันไม่ดูไม่ดูยี่งเงาเลยอะไรเงี้ยแบบที่คนคิดอะไรเงี้ยไหนจะเรื่องคองนเทนต์สตาร์วอร์อะไรเงี้ยใช่ไหมที่แบบชอบพูดชอบพูดเป็นต,ตวนัวสตาร์ว, line, วอรอย่างเช่นแบบอ่าจับของเอพวกตัวไายพวกดาัซซีเดียรอะไรเงี้ยใช่ไหมที่ชอบทําเสียงล้อเลียนเขาหรือเป็นชิลแบก,กา้าอะไรเงี้ยเออก็ได้ก,ได <laughs> ก็นา่าดีตลกดี ความจริงคือลุงในเขาเป็นคนที่ค่อนข้างแบบว่าดูเรื่องราวดูหนังแล้วก็อะไรพวกนี้เยอะนะเท่าที่ผมฟังมาเท่าที่ผมติดตามเขามาเลยทําให้แบบว่าเขาชอบที่ว่าจะโรลเพลย์เป็นแบบหลายๆอยา่างบางทีเขานั่งเล่นเกมแบบโดต้า2อย่างเงี้ยเขาก็โรลเพลย์เป็นอย่างอื่นแล้วก็เอามาใส่ในเกมซึ่งทําให้เกมจากเดิมทีที่แบบว่าคนอื่นเข้ามาดูก็แบบว่าทําอะไรเล่นอะไรไม่รู้เรื่องแต่พอฟังดูไปดูมาอา้าวมันก็สนุกมันก็ขาขันได้เหมือนกัน อ่าใช่อย่างเช่นแบบมีคลิปอันนี้ผมรู้ถ้าผมจำไม่ผิดน,นะที่เขาแบบไอเขาเล่นโทต้านี่นแหละแล้วเขาแบบเขาทําแบบเป็นกัปตันแพนเดตอ่ะผมจําได้ย<อ>ังก็ตลกด้ยใช่ใช่ใช่แบบมาเป <laughs> ็นแก๊งกัปตันแพนเดตโอ้แต่กัปตันแพนเดตนี่เก่าเก่าเหมือนกันนะพี่เออใช่ใช่แต่ว่าฮาดีผมไมชอบเนังอะไรนี้ตลกเลยแล้วก็อีกคอนเทนต์หนึ่งไม่ใช่สิต้องไม่เรียกว่าอีกคอนเทนต์หนึ่งเรียกว่าเป็นอีก เอากลักษณ์หนึ่งของลุงไนท์ที่ผมรู้สึกว่าเป็นแรงบันดาลใจให้เด็กหลายๆคนได้รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องยากมันไม่ใช่เรื่องไกลตัวก็คือว่าลุงไนท์เขาเป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษครับผมอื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 มแล้วก็เขามีการใช้ภาษาอังกฤษในหลายๆคลิปแล้วก็นไม่ว่าจะเป็นการภาคเกมหลายๆเกมเนะี้ยเขาก็จะแปลมันออกมาในรูปแบบที่แบบสนุกสนานเพิ่มขึ้นได้หรือบางทีแบบว่าเขาแบบพูด เพื่อที่ว่าจะได้อธิบายกับคนในทีมที่เขาเล่นเกมด้วยอะเป็นภาษาอังกฤษอะไรอย่างเงี้ยรู้สึกว่าแบบว่าเฮ้ยภาษาอังกฤษมันไม่ได้ยากนะคุณแค่แบบว่าอาจจะไม่ได้ใช้มัน,ม,นมันเป็นแรงบันดาลใจหนึ่งให้ผมมากเลยนะที่ทําให้ผมแบบว่าเออรู้สึกว่าการเรียนภาษาอื่นมันไม่ใช่เรื่องที่แย่มันไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องแย่มายถึงว่าเอ,อ่อไม่ใช่เรื่องที่ยากอีกต่อไปอ่าไม่ใช่เรื่องที่ยากแล้วก็ไม่ใช่เรื่องที่มันดูดยูนิคหรือว่าเข้าถึงไม่ได้ในชีวิตประจําวันมากเกินไปอะไรเงี้ยใช่อือม แต่ว่ามันก็อาจจะต้องมีคำเตือนนิดหน่อยนะมีหมายเหตุนะคือเขาไม่ได้แปลตรงร้อยเปอร์เซ็นะไม่คืออย่างพี่เอกอะก็คือจะแปลตรงร้อยเปอร์เซ็นต์นะแบบเน้นในเรื่องไะแต่ของลุงไนนี่คือจะเอาหาด้วยพอสมควรนะคือแบบสาระหกสิบเอาหาสี่สิบอะไรเงี้ยถูกถูกถูกเออแต่ว่าแต่มันทําให้รู้สึกภาษามันไม่น่าเบื่อไง <c oughs> ใช่เออรู้สึกว่าแบบว่าแทนที่แบบว่าเอ้ยไอ้คานี้แปลว่าอะไรว่าอะไรมายังไงปุ๊บ เขาแบบเขาเรียบเรียงใหม่เป็นคําใหม่แล้วก็คือว่าเออพอเราฟังภาษาไทยแล้วเราไปดูคาภาษาอังกฤษอ่ะมันจะเหมือนมีการลิงก์ต่อกันได้ง่ายขึ้นอ่ะผมคิดว่าอย่างนั้นนะอืมอืมอืมครับผมเพราะว่าเหมือนอาจารย์ผมที่สอนภาษาอังกฤษสมัยมปลายเขาก็ยังเคยแนะนําให้ดูอย่างนี้นะว่าดูเป็นภาคไทยแต่ว่าให้ซับไตเติ้ลป็นซับภาษาอังกฤษครับเราจะลิงก์คําไทยกับคําภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้นบางทีนะอืมอืมก็แล<ะ>้วแต่เทคนิคกันไปอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมการเรียนรู้ใช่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 อ่าแต่ละ อันนี้ก็คือเรียกว่าแบบว่าเป็นการรีวิวรูมไลท์ของผมนั่นเองโอเคก็เดี๋ยวผมว่านี่ก็คือผมว่าครบๆแล้วนะก็คือแบบผมว่าคนฟังฟังเท่านี้ก็น่าจะตัดสินใจได้แล้วนะว่าว่าแบบเออเข้าคอนเทนต์เข้าทางไหมอะไรอย่าเงี้ยจะลองดูไหมเออคือถ้าสมมติก็คือผมคิดว่าอาจจะลองเปิดใจดูก็ได้ผมคิดว่าไม่จําเป็นต้องเป็นคนเล่นเกมอ่ะก็ดูได้เพราะว่าผมไม่ได้เล่นเกมตามที่รุงไลท์เล่นเลยมีแค่ดตอย่างเดียวผมก็ตามคอนเทนต์เขาได้อะไรอะไรอย่างเงี้ยเอออาจจะ ตามอย่างอื่นด้วยก็ได้ก็ก็แล้วแต่อะไรเนี้ยผมว่าน่าสนใจดีโอเคครับผมผมว่าอย่างคอนเทนต์ที่รีวิววันนี้ก็ประมาณประมาณนี้แหละผมว่าเฮ้ส่วนใหญ่ก็จะพูดจากภาพรวมที่เราเห็นแล้วกันก็คือจะไม่ได้บอกว่าอวยหรือดีอะไรเนี้ยผมก็จะพูดแบบในภาพรวมที่เห็นว่าอ่าเขามีลักษณะยังไงคอนเทนต์แบบไหนจอดหรือว,ว่าเขาดังจากอะไรอะไรเงี้ยตามนั้นก็แบบตามที่ฟิงกับผมได้เรียนมาคอนเทนต์ก็ประมาณนี้โอเคแล้วส่วนภาพรวมแล้วผมขอฝากคอนเทนต์ใหม่ในส่วนนี้ด้วยนะครับผมที่มารีวิว ไม่ว่าจะแบบจะเป็นคอนเทนต์ครีอเตอร์อีกทีหนึ่งหรือว่าเขาหน้าอาจจะเป็นงานวิจัยหรือว่าจะเป็นหนังสือหรือว่าจะเป็นคอร์สเรียนออนไลน์เรียนน้ำเรียนว่ายน้ําตกปลาแต่งหน้าหรืออะไรก็แล้วแต่ผมก็ว่าไปผมผมเล่นได้แค่นี้แหละโอเคก็ไม่ว่ายังไงก็ตามฝากคุณผู้ฟังทุกท่านด้วยนะครับผมกับรายการใหม่ของเราหาหัวใส่ห่านะครับผมซึ่งทุกคนสามารถติดตามได้ที่ youtube ของเรา The Pink เมียสเจรีด้วยนะครับผมแล้วก็ทางพอดรงอาหารพอดแคส หรือตามเพจ Facebook โรงอาหารพอดแคสต์นั่นเองครับผมวันนี้พวกเรา2คนต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมครั้งหน้าจะพกการรีวิวอะไรฝากติดตามต่อไปด้วยนะครับสวัสดีครับ